สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเบิร์ด เอลนีโญ่โบญ่านะครับผม วันนี้เราจะไม่เปิดตัวในสไตล์ของเรานะ เพราะว่า ยังอยู่ในอาการหดหู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับผม จริงๆตอเรสเนี่ย ผมอยากจะ รีวิว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วินิซิอุสด้วยอยากจะรีวิวตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะครับผม ผมก็เลยแบบ นอนดูข่าวยาวเลยก็ลืมนะ ไม่เป็นไร โอเคณตรงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติของเด็กๆที่เสียชีวิตและคุณครูรวมถึงคุณครูด้วยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลย มัน อุบัติเหตุเนาะ เกิดขึ้นได้ทุกที่และแน่นอนว่าอุบัติเหตุกับความสูญเสียมันคู่กันนะเนาะ มันก็เศร้านะครับ เศร้ามาก คือตัวผมเองก็ตอนที่เรียนก็เคยไปทัศนศึกษาแบบนี้แหละ เราก็ ยอมรับตรงๆเลยว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรอก แต่เราพอเรานั่งดูข่าวเมื่อวานเนี้ยเราก็คิดนะว่า ไอ้เหี้ย ถ้าแม่งมาเกิดกับครอบครัวเราหรือว่า เกิดกับตัวเราอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงวะ แล้วก็ขอขอบคุณทุก หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็รวมถึง ทุกคนเลยนะครับ ที่ไปช่วยเด็กๆนะคุณทำดีแล้ว แล้วก็ สำหรับอีกใจหนึ่งที่เราแบบโศกเศร้าอาลัยกับน้องๆนะครับ ก็คืออีกใจหนึ่งเราก็แอบโมโหเหมือนกันเนาะ นะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็ณตรงนี้ก็คือ ใครอยากจะร่วมแสดงความเสียใจด้วยก็ได้ครับใต้คอมเมนต์ได้เลย ส่วน ตัวผมเองก็อยากจะแสดงความเสียใจตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่ว่า เรายังหดหู่อยู่ แบบพิมพ์อะไรไม่ออกเลยเมื่อวานนี้ โอเคนะ ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกัน โอเค แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะพูดนะครับ หลายคนดูก็คงมีความรู้สึกเดียวกับผมละเนาะ เศร้าครับเศร้า แล้วก็ ในวันนี้เราก็จะรีวิวกันแบบ ปกติเลยนะ เราจะไม่มีมาตลกโปกฮาอย่างทุกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะไม่มีการตลกนะครับ ถือเป็นการไว้อาลัยกับเด็กๆแล้วกันนะ เราก็เข้าใจเนาะ ผมก็ มนุษย์คนนึงเนาะ นะครับ โอเค พากันมาเยอะแล้ว ก็ ขอหยุดคลิปตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วไว้อาลัยกันเป็นเวลา1นาทีแล้วกันนะ ผมจะสงบนิ่งไปเลยนะ1นาทีครับ เริ่ม โอเคครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่ในรายการรีวิวแบบบ้าคลั่งนะฮะ กับ EP ที่ 18 แล้วนะฮะ และวันนี้เราจะมารีวิว My Idol ของเจ้าของช่องนะฮะผม เป็นไอดอลผมตอนสมัยเรียนเลยนะผมสำหรับ Fernando Torres นะครับผม นี่คือคนที่ทำให้ผมเชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนนั้นครับ โอเค คลิปยาวมาก10 นาที4 นาทีแล้วไป เราเข้าเนื้อหาการรีวิวดีกว่านะครับ โอเค ไอสัตว์กูลืมปิดเสียง แป๊บ โอเคครับ ส่วนสูงนะผม186นะครับผม อายุ 29 ปีนะผมสำหรับ Fernando Torres นะตอนนั้นนะเป็นร่างเชลซีนะครับผม เท้าที่นั่นอาจจะเป็นเท้าขวานะครับ ครับก็ยังไม่ได้เล่นเลย Epic นะครับผมเชลซีปี 2012 ถึง 2013 นะครับ ก็ฉะนั้นก็เกิดแล้วแหละสไตล์เป็น goal poacher นะตำแหน่งที่สามารถก็ไปเพิ่ม RWF ได้นะ ไปเพิ่มปีก ซ้าย เพิ่มปีกซ้ายได้นะครับผม เรามาดู overall rating กันนะครับผม overall rating รวมครับผม 102 นะ แต่ว่า มันมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกกันตรงนี้เลย แต่ขอบอกค่าพลังก่อน attacking awareness นะครับผม อยู่ที่ 94 นะครับผม ball control 83 dribbling 76 tight possession 75 นะครับผม low pass 67 เองนะครับผม lofted pass นี่อยู่ที่ 64 นะครับ ส่วน finishing สูงมากนะ เป็นตัวที่ finishing สูงมากเลยนะครับผม 96 นะครับผม heading 83 มันถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ ใช่ค่า set piece tackle เนี่ยอยู่ที่ 77 นะครับผม ค่า curve อยู่ที่ 82 นะจ๊ะ speed นะครับผมอยู่ที่ 85 ครับ speed ต้น 88 นะ ถือว่าใช้ได้กับความเร็วระดับนี้ยอมรับได้ jumping นี่ 79 เลยนะครับผม ผม Tactical Contact อยู่ที่ 76 นะครับผม Balance 88 และ Stamina 82 นะ โอเคถนัดทั้งสองเท้านะครับผม booster ที่เขาให้มาจะเป็น booster อย่าง Shooting นะครับผมแล้วก็แนะนำเลย ถ้าคุณอยากให้ค่าพลังตันที่ 102 นะผมให้อัพ auto แบบของผมนั่นแหละ แต่ว่า booster ที่แนะนำให้ใส่เนี่ยเป็น Striker Instinct นะครับผม ซึ่งผมก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะ ก็ใส่เป็น Striker Instinct แล้วก็จะไปเพิ่มเรื่องของ Attacking Awareness Ball Control Finishing Acceleration และ Player Style นะครับ แล้วส่วน Booster Shooting ที่เพิ่มนะครับผมก็จะมี Ball Control Finishing Kicking Power แล้วก็ Tactical Contact นะ ที่เขาเพิ่มให้เรานะครับผม skill ที่มีก็จะมี Double Touch God Movement Enzo Control Heading Chip Shot Control นะ Rising Shot Acrobatic Finishing Heel Trick First Time Shot แล้วก็ Track Back นะใครแล้วก็ skill ที่ใส่ก็ตามอัธยาศัยเลยใครอยากเอาไปเล่นตัวสำรองก็ใส่ super sub ได้นะ โอเค นะครับผมวันนี้ก็จะไปกับทีมหลักของเราในรีวิวกันใน rank เลยนะผม และการเล่นตอนเลยครั้งนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันใน rank เลยครับเจอกันใน rank ครับ ตัดองค์นี้ขอตัดครับ โอเคทุกคนเจอเป็นที่เรียบร้อยครับ เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมแข่งใช้ได้แน่นอนครับงานนี้สนุกแน่ครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวเฟอร์นันโดเราก็จะเอาตอเรสไปเล่นกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะยึดตอเรสเป็นตัวหลักยาวๆเลยนะครับทีมเขาดูทีมเขานะโอ้ ใช้ได้นะเนี่ยไม่ได้ใช้ได้อะสวยแหละ โอ้โหเนสตา คอตาโอ้โหแต่ละตัวเปอร์ตี ในบางตัวยังอัพไม่ตันด้วยนะ พอไหมทุกคน ไหวไม่ไหวไปดูกันครับพอแล้วไปครับ ไหวแล้วด้วย มาทุกคน กลัวเป็นยานซอมเมอร์ครับ ล่างนี้ก็เหนียวใช้ได้เลยนะ เขาเป็น long ball counter นะเราเป็น quick counter อาจจะแพ้นิดนึง แต่จะพยายามเจาะด้านหลังเขานี่แน่นคู่เลย ทั้งคอสกูต้าทั้งไอเนต้าเลยแน่นทั้งคู่เลยแล้วมันมีวานิสตรอยด้วยนะครับ โอ้โหกูว่าอะไรมันต้องมาสูตรนี้เจ้าโซดโอ้โหสวยครับ กูจะได้รีวิวแนวรับหรือแนวรุกนะมาดูกันวันนี้ ไม่ครับสวยครับคาซิอัส สวยครับคาซิอัสออกมาตัดได้ สาดข้างหน้ามาที่ตอเรสครับตอเรสโอ้โหโมงได้เฉยเลยครับ แล้วขึ้นมาทางเกมมาทางบาราโดน่า ตัดมาทางของเบคแฮมติดเนสตาครับ แล้วอุ้ยเบคแฮมโอ้ยกูจะปาด stunning ปาดไม่ติดครับ ดักไว้อย่าให้เปิดยาวแบบนี้ ดักให้ออกข้างไปครับ เนสตาพุ่งมาที่เอสกาดาวิดแต่ว่าไม่ถึงครับ บาราโดน่าพยายามตามมาเก็บครับเมื่อกี้แต่เราต้องครองเกมขึงใส่ไว้ก่อน แล้วเก็บได้แล้วต่อเลยลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ Fernando Torres ครับมาแล้วครับ1ประตูครับ มาแล้วครับผม Fernando Torres ครับพอต่อของเราครับ พี่ต่อครับพี่ต่อ โอ้โหจอห์นสโตนจังหวะวิ่ง ผมชอบเสียจังหวะแบบนี้ อ่ะกูกำลังจะเสียแล้ว โอ้โหคาร์ลอสครับหัวยาว หรือว่าเอ้า โดนครับเฮ้ย คือลูกนี้หลุดมาได้ไง ฟานิสตรอยครับ วงใช้ได้ครับ ก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่าสุ่มไปแล้วสักตัวได้แต่จากไฮไลท์นะครับผมที่ผมสุ่มได้ เบคเคนบาวเออร์ออกข้ามมาบาราโดน่าไปแล้วครับตอเรส ครับไม่เข้าลูกนี้ เกือบไปครับผม Fernando Torres หลุดมาเมื่อกี้ อุ้ยผมเปิดแรงไปวะ แล้วไม่ถึงอะกะละเปิดแรงไปจริงด้วย ต้องบีไว้ก่อนนะเบคแฮมไม่ทันไปหรอกแต่ว่าอาศัยว่า ไม่มีบอล แล้วจอห์นสโตนนับดักได้ เบคแฮมบาวเออร์มาที่โยฮันครับ แล้วแทงขึ้นมาลูกนี้มาแล้วครับ Fernando Torres ดูความเร็วครับโอ้โหคือเป็นตัวที่เก่งจริงครับโกงจริงครับแบบนี้โกงจริง ผมยืนยันเลยไม่ได้อวยด้วย เท่าที่ผมเล่นเท่าที่ผมเล่นมานี่คือมันเก่งแกเก่งจริง สาดขึ้นหน้ามาเบคแฮมไม่ถึงครับ ไม่ใช่ไม่ถึงครับมงไม่ได้ โอ้โหโดน เราต้องบี้ให้จมครับ จะกำลังจะโดนตรงนี้ สวยครับครับผมคาร์ลอส เอ้ยขอให้เป็นจอสโตนนะเมื่อกี้คือว่ามาตัดได้สวยเลยตัดออกหลังไปก่อนนะทุกคนเอาชัวร์ เอาชัวร์คือตัดออกหลังไปเลยนะง่ายที่สุดครับ เทรนด์ครับอยู่ที่บอล เขาจะเล่นสูตรยังไงแค่นั้นแหละแต่ผมดักตรงนี้ไว้ก่อนครับ10 ร้อยเบคแฮมออกมาดักได้ แล้วตรงนั้นมีเพื่อนครับบาราโดน่า ฟาร์ฟัส เฮ้ยยัง แล้วอ้าวตอเลส โอ้โหแต่จับบอลไม่ดีครับตรงนี้ คือภาคนี้ตอเลสไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดอย่างภาคเปสนะ ภาคเปสนี่กูนึกว่าแลมโบ ภาคเปสนี่เร็วเป็นแลมโบเลย แล้วปาดเข้ามาไม่ถึงบาราโดน่าครับ ทด2 นาทีครับครึ่งแรก โอ้ โหคาร์ลอสเข้าหนักจริงครับ นี่ถ้าปล่อยเล่นต่อเมื่อกี้จะได้อยู่ครับ ทอเซฟไปหนึ่งครั้งครับผม จังหวะหลุดตอเลสนั่นแหละโอ้ยเสียดายเมื่อกี้ ถือว่าเป็นตัวที่ สำหรับผมนะเก่ง ยุคที่เราแบบแรกๆหัดดูบอลนะเนาะ กาเบล วีครับ แล้วตอเรสมาแล้วครับ รอเบคแฮมมีจังหวะคอร์ครับ โยนครับเข้าไม่ถึงโอ้โห ลงมาทำจังหวะได้ด้วยครับตอเรส การจ่ายบอลอาจจะไม่ได้สูงนะสำหรับผมแต่ว่า แกก็ อุ้ยโอ้ไม่ได้ยิงครับเมื่อกี้ติดบอลมันพันขาตอเรส ต่อเลยพลิกมาซ้าย ได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวาเพราะนี่คืออย่างที่บอกไปครับ แกได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวาผมพี่ต่อ โอ้โหเคยออกมาสวยเลยแล้วผมกาเบลเมื่อกี้ แล้วจะโดนย้ำอีกรอบนึงครับทางเอเบเป้อากันเยสไม่อยู่แล้ว โอ้โหคิมิด ขาถือว่ายาวใช้ได้ครับเมื่อกี้ อยู่กันครับกลับมาไม่ได้ครับดูนี้แล้วได้อยู่ครับ คาร์ลอสออกข้ามไปที่ฟาร์ฟัส ฟาร์ฟัส ปาดขึ้นช่องมาไม่ถึงนะเอ็ดการ์ดาวิดตามมาเก็บเลยครับ เกือบโดนตอเลสโชว์ไปเหมือนกันนะเมื่อกี้ ผมไม่เปลี่ยนตัวนะตอนนี้ ผมจะใช้เป็นชุดเดิมผมนี่แหละ เขาสั่งบุกแล้วครับ ไม่เยอะเอาไล่บี้แล้วใหญ่ขึ้นเกมครับแค่นั้นพอเลย แล้ววางขึ้นหน้ามัดโจชัวไม่ได้ครับ จะโดนเอานะครับเนี่ย สวยจอห์นสโตนดักได้ เบคเคนบาวเออร์ให้มาที่บาลาโดน่าแทงขึ้นหน้ามาครับตอเรสได้ยิงลูกนี้โอ้โห ยันซัมเมอร์ แกจะเหนียวไปไหนครับ มีสปอร์เลส speed ไม่มีนะครับแต่เล่นได้ครับ พอลากได้นิดหน่อยครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวนะครับ น่าจะเปลี่ยนตัวนะสำหรับผม จริงด้วยเปลี่ยนจริงด้วย โอ้ฟันนี้ตรอยออกส่งเป็นฮาลันลงมาครับแล้ว ตอเลสเข้าไม่ถึงครับตรงนี้ เราดักได้ครับ คาร์ลอสเอาข้ามมาที่โอ้คิมิดครับผิดด้านไปนะ จอห์นสโตน ครับบีไว้ย้ายซิโก้ได้ตัดครับ นั่นแหละครับทำดีครับเมื่อกี้ อ้าวตอเลส ไปโฉบมาได้ครับ ตรงนี้ยังไงดี ขอใส่เต็มเต็มเท้าหน่อยทำไมแกยิงแม่นเซฟแม่นเสา จะยิงนี่แม่นเซฟจริงๆก็ตอเลส ซัมเมอร์ที่คุณ เหนียวเหนียวจริงๆครับยานซัมเมอร์ เดี๋ยวตรงนั้นโล่งครับไม่มีใครใช่ไหมไม่ถึงบาลาโดน่าครับ บาลาโดน่าตัวแค่นั้นจะโดดมงถึง จอห์นสโตนครับรอบนี้ผมไม่เอาจอห์นสโตนขึ้นมาแล้วนะเพราะว่า ลูกกลางอากาศแกไม่ค่อยจะ โอ้โหโอคิมิด ฝั่งนู้นมีโกแต่ฝั่งเรามีหลังครับคิมมิดเดี๋ยวผมยืนยืดตีนเลยครับเมื่อกี้ ยืดเท้าหลังเลยยืดขาหลังเป็นกวางเหลียวหลังเป็นก้านกล้วยเลยครับกวางเหลียวหลัง ยืดเท้าเป็นกวางเหลียวหลังยืดกวางเหลียวหลังเป็นก้านกล้วยเลยครับลูกนี้ เดี๋ยวเปิดเข้ามาแล้ว โดดาวิดคาซิยาโดดสูง เซฟไม่ได้ครับ ถือว่า เล่นดีใช้ได้ครับสำหรับ Fernando Torres ครับ อย่าโดนนาทีท้ายก็พอครับ แล้วสวยครับตัดได้แล้วจบเลยครับเสมอไป1-1ครับ ก็จะว่าสนุกใช้ได้ครับกับการเล่น Fernando Torres นะครับผมเป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตาม คลิปใหม่จากผมนะครับสำหรับวันนี้ผมเบิร์ด เอลนีโญ่โปญ่าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย